มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินตำซั่วตีนไก่นะคะ ซึ่งโมอยากกินมากๆเลยนะคะ วันนี้นี่เลยหน้าตานะคะ วิธีทำก็อยู่ต้นคลิปนะคะ วันนี้ที่พิเศษก็คือใส่สตอด้วยนะคะ เพราะว่าอยากกิน แล้วก็มีชะอมแครอทเพื่อนซีนะ วันนี้เพื่อนซีขอหั่นหน่อย เพราะว่าอยากอยากหั่นนะ feel อยาก กัดแบบเป็นชิ้นๆเนาะแล้วก็มีผักผักอันนี้ด้วย แล้วก็มีพี่จอจุ้งอยู่ข้างหลังนะคะ มามาเริ่มกินกันเลยค่ะ ใช้มือนะวันนี้ ขนมจีนสุดนุ่มนิ่ม เออ เดี๋ยวขอทำ thumbnail ก่อนละกัน ไอตีมาแคปเอานะ มาทุกคนขอใช้มือ อืม นัวครบเครื่อง เผ็ดนะเนี่ย อืมทุกคน อืม ตีนไก่ ตีนไก่หรือว่าขาไก่นั่นเอง โมตุ๋น โมใช้เวลาตุ๋นนานมากเลยนะ เพราะว่าแบบปกติอะใช้เวลาน้อยกว่านี้ แต่วันนี้ก็คืออยากกินแบบเปื่อยๆหน่อย อืม นุ่มละมุนมาก แล้วก็พอเวลากัดเข้าไปอ่ะ มันจะได้กลิ่นสมุนไพรที่โมใส่ลงไปด้วยนะ แนะนำนะคะทุกคน ถ้าต้มตีนไก่ต้องใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ด้วยนะ พอเวลาเรากินมันจะมีรสชาติจากจืดๆอ่ะ มันจะได้กลิ่นแบบ หอม หอมสมุนไพรอ่ะ หอมตะไคร้อย่างเงี้ย กินกับเพื่อนซิ หวานมาก แครอทอ่ะ ก็จะเลือกลูกที่มันแบบไม่แข็งมากอะทุกคน ลูกที่มันสีสดสด สีส้มสดสดไม่แข็งมาก เนาะ ข้างในมันก็จะแบบส้มๆแดงๆทุกคน กัดง่าย หวาน
จือ
พี่มุก ดูแม่เหรอลูก โอ้โห เป็นกำลังใจให้แม่นะลูกนะ กินต่อ แซ่บมาก สตอ อืม อืม ยาวไปยาวไปเด้อ มากินตำ ตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้นกับตีนไก่ บอกเลยว่าเมนูนี้กิน กินเท่าใดก็บ่เบื่อ เนาะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ กินทุกวันก็ไม่เบื่อ ม้วนใส่ ชะอมม้วนใส่ขนมจีนทุกคน ต้องกินมือแบบเนี้ย
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ไหนมาชิมดิ ให้เขาชิมด้วยได้ปะ
อืม อืม อร่อยแค่ไหนทุกคน คนที่อยู่ข้างๆยังอยากกินด้วยเลย
มันหอมอะได้กลิ่นปลาร้า
อืม
อะไรเหรอ
เสียงกลืนน้ำลาย
อืม
อร่อยไหม นัว
แซ่บ อืม
อร่อยมาก เป็นอีกเมนูหนึ่งนะที่เป็นแบบเมนูของโปรดโมอะ ไม่งั้นอ่ะโมไม่ตุนขนมจีนไว้นะทุกคนต้องมีกับขาไก่ ขาไก่ก็แช่ช่องฟิตไว้ไงอยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาต้ม แซ่บ แซ่บบ่อยากพากแปลว่าอะไร
แซ่บ จนไม่อยากพลาดไง ใช่ไหม
ภาค ภาคไม่ใช่ภาค
คืออะไรภาคหนัง
แซ่บจนไม่อยากพากก็แปลว่า แซ่บจนไม่อยากจะคุย
อืม
อร่อย
อร่อยดิ ว่าจะมาแจมเล็กๆน้อยๆ พอละ
อืมกินด้วยกันอ่ะ ตั้งเยอะ
เดี๋ยวน้องไม่อิ่มค่ะ
อิ่ม อืม
อืม อืมโคตรอร่อย
แพ้สนุก เมนูโปรด ทุกคนเมนูโปรดอะไรบ้าง เมนูโปรดของทุกคนอ่ะ คืออะไรบ้าง อืม
ถ้าสมมุติว่า น้องอ่ะแบบว่าต้องติดคุกแล้วต้องโทษประหารนะแล้วได้กินหนึ่งมื้อก่อนตายอะน้องจะเลือกกินอะไร คือกินอะไรก็ได้บนโลกใบเนี้ย หนึ่งมื้ออ่ะ
ขอเป็นส้มตำ
เออ
จริงๆนะ
อ้าวแล้วต้องเป็นต้องตำเองหรือว่ากิน
ก่อนประหารชีวิตเลยเหรอหรือว่าก่อนเข้าคุก
อืม มื้อสุดท้ายก่อนประหารชีวิต
อืม
สุดท้ายของชีวิตอ่ะ
ต้องเป็นส้มตำอ่ะของอาหารอีสานอ่ะ จริง
เราต้องซื้อร้านหรือตำเอง
ตำเองดีกว่า
ตำเอง
ใช่ อาติอ่ะ
เขาเหรอ
อืม
อาจิบังอะบะหมี่เย็น
เหรอ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ใช่
ที่สุดของชีวิต
อืมทุกครั้งที่เขากินอะเขาก็จะนึกถึงคำ คำนี้ตลอดเลยว่า ถ้าเขาเป็นนักโทษประหาร วันสุดท้ายเขาจะเอาเมนูเนี้ย
แล้วทำไมถึงเป็นนักโทษประหาร
สมมุตินะครับสมมุติ
แล้วไปทำเป็นทำไมอ่ะ
สมมุติเฉยๆเหมือนในหนังอ่ะ เขาชอบถามว่าอยากกินอะไรก่อนตาย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากทำอะไรหรืออยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกครั้งที่เขากินบะหมี่เย็นอ่ะเขาก็แบบ
ใช่ เขาเคยเห็น เห็นตีเวลากินเมนูเนี้ย คือติจ้ะ พอชูขึ้นมาก็แบบ อืม อร่อยอ่ะอร่อยเหมือนน้อง แล้วก็พูดพูดพูดไม่หยุด แล้วก่อนที่จะกินอ่ะก็คือบอกว่าจะพาโมไปซื้อนั่นซื้อนี่ใช่ปะแล้วโมก็พาไปกิน พอกินเสร็จเท่านั้นแหละ
กลับบ้าน
กลับบ้านตลอด
แต่กินบ่อยๆไม่ได้นะ
ทำไม
กลัวเบื่อไม่อยากเบื่อ
คือเดือนหนึ่งต้องมีสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
อืมแต่ว่าถ้าแบบ มากินแบบ สัปดาห์ละสองสามครั้งเงี้ยเขาว่าเขากลัวจะเบื่อ
เขาจะไปหัดทำได้ไหม
เขาว่าทำยังไงก็ไม่มีทางสู้ที่ร้าน
แสดงว่าเธออยู่กับเขาทุกวันเธอก็ต้องเบื่อเขาแน่นอน
ใช่
ขนาด
<laughs> หยอกหยอก
ขนาดของกินเนี่ย ถ้ามีทุกวันยังเบื่อเลย
เอา เธอนึกภาพดิเธอเคยกินอะไรเบื่อไหม
อืม
ก็ อย่างตอนเด็กเขาเคยกินขนมอะไรไม่รู้อะ แล้วอย่างเงี้ยแม่ซื้อมาให้กินทุกวันอะกินไปกินมาแบบ เบื่อ
ส้มตำเขายังไม่เบื่อเลย
อืมแปลว่าส้มตำน้องไม่เบื่อ อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม มันนัวมากเลยทุกคน
ใช่
น้ำมันเข้าไปทุกอนูของของเส้นกับตีนไก่อะระวังกระดูกเข้าคอ
เหมือนแซลมอนอ่ะแซลมอนกินทุกวันยังเบื่อเลยมีช่วงหนึ่งที่กินบ่อยๆหรือกินเยอะๆอ่ะอืมพอละ
เห็นไหม หั่นอ่ะก็กินหมด แต่ถ้าไม่หั่นอ่ะกินไม่หมด
น้ำ
อ่าไม่เช็ดตาให้เลย อืมคอลลาเจน
มันทำอะไรของมันนะ
เพื่อนพี่ๆเพื่อนๆก็ไม่ดูแม่ละ
เอ้ยเดี๋ยวพี่จุ้ง
พี่จุ้งแย่งซีนแม่เหรอลูกหืมแย่งซีนอาหารแม่หมดเลยนะต่อจุ้งอ่ะ
ไหนเขาจัดเฟรมใหม่ให้เห็นไอ้หมูด้วย
เธอได้ดูข่าวอันนี้ไหมข่าวที่เขาฟอกเงินแล้วเขาเอาไปซื้อแมวอ่ะ
เออเขาเห็นผ่าน
ธุรกิจฟอกเงิน แล้ว <laughs> ไปซื้อแมว
ๆเขาเห็นในผ่านๆใน Facebook อยู่
อืมเพื่ออะไรเหรอเจ๊
เขาก็ไม่รู้เขาไม่ได้ตาม
ขยายความให้ฟังหน่อยดิว่าคำว่าฟอกเงินแปลว่าอะไร
ก็เอาเงินผิดกฎหมายมาทำให้ถูกกฎหมายอ่ะ
อ้าว เอาทำไม่ถูกกฎหมาย
อืมเอาเงินที่ได้จากการผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็น ขายยาพนัน
อืม แล้วเวลาตรวจสอบก็จะได้อ้างอิงว่าอ๋อมาจากธุรกิจนี้
ใช่
อืม
วันนี้มาขโมยซีนเหรอ
โอ้พี่หมู พี่หมูไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอก เรื่องซีนอาหารแม่หมด
โอ้ยหมดเลยเหรอ
อืม อร่อย ทีเดียวไม่ต้องปรุงอีก เดาล้วนๆ อร่อยมาก เอาละค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะกับเมนูตำซั่วข้าวปุ้นหรือตำซั่วขนมจีนตีนไก่นะคะ ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้โมด้วยนะกับช่อง
มีนาว
นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ดูพี่หมูบายบาย
อะไรนะ
บายบาย มันเข้ามันเข้าข้างไม่ได้